สวัสดีครับ ผม EQ สั่งนะครับ วันนี้ผมเนี่ยจะมาแนะนำครีมซองนะครับ ที่ผมใช้ประจำเลย นี่ครับครีมวิซี กับ เคียโนต นี่ครับตัวนี้นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการทาหน้าครีมทาหน้าที่ดีนะครับ มาเริ่มดูเลยครับ อย่างแรกนะครับ ลงวิซีเซรั่มก่อนนะครับ นะครับขอบตาดำทำงานนะครับแล้วก็ลงวิซีเซรั่มขอบทั่วนี่ครับ วิซีเซรั่มตัวนี้ครับช่วยนะครับสิวนะครับลงให้ เราสามารถทาอย่างนี้ครับได้ทั้งเช้าและทั้งเย็นเลยนะครับ เพื่อลดสิว เสร็จแล้วครับ ตัวแรกวิซีเซรั่มนะครับ พักหน้าประมาณ 2 นาทีก็ได้ครับ เสร็จ แล้วก็ลงตัวใหม่ต่อนะครับ ตอนนี้พักหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับประมาณ 2 นาทีนิดๆก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะลง ลดปัญหารอยสิวนะครับ นี่ครับ วิซีเหมือนกันครับ ใช้คู่กับตัวนี้นะครับวิซีสองคู่ ซองละ49 บาทเองครับถูกมาก เริ่มแต่ใต้ตานะครับใต้ตาแล้วก็ มาร่องจมูกก็แก้มครับ นี่ใกล้จะหมดแล้วครับ อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว ต้องเบิกใหม่กันเนี่ย โอเคหมดละ เราก็เริ่มทาทั่วหน้าเลยนะครับ ทาจมูกไล่จากบนลงล่างนะครับ ครีมซองเซเว่นเนี่ยครับสามารถซื้อได้ทุกสาขาของ เซเว่นเลยนะครับ ครีมตัวนี้ดีมากครับแนะนำ เอาเกลี่ยให้มัน ทั้งหมดหน้านะครับ นี่ครับซอกลง แล้วก็ไปให้ นี่ครับ หน้าดู bright ขึ้นเลยนะครับ before after ได้เลยครับ หน้ามันดู bright ขึ้นใช่ไหมครับ นี่ครับ แล้วเราตอนนี้ก็พักหน้าสัก2 นาทีก็ได้ครับ แล้วก็ลงตัวใหม่ต่อนะครับ คือตัวต่อไปก็จะเป็น Clear Note Moisturizer นะครับ ช่วยให้ความชุ่มชื้นของใบหน้า โอเคครับ รอลงตัวครีมพักหน้าก่อนครับ นี่นะครับ หลังจากพักหน้าเสร็จนะครับ หลังจากลงตัวที่ 2 ไปนะครับ ก็คือตัวไปเราจะลงตัวที่ 3 นะครับ คือ Moisturizer นะครับของ Clear Note เริ่มลงเลยนะครับ แล้วทาใต้ตาไปเรื่อยๆใต้ตาให้ใต้ตา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาทั่วหน้า โอเคเสร็จแล้ว ปึ๊บ เราเกลี่ยใต้ตาครับ ขึ้นไปบนนี่ ให้มีความชุ่มชื้นให้ทั่วหน้าครับ นะครับ ทาเสร็จปุ๊บหน้าจะดูแบบมีความชุ่มชื้นขึ้นครับ ค่อยๆเกลี่ยให้มันเข้ากันนะ อันนี้คือหลังจากการทา นี่ครับ มีความชุ่มชื้นแบบว่า ทาคอสามารถทาคอได้นะครับ ถ้ามันเยอะเกินเราก็เอาลงไปทาคอครับได้ หลังจากอาบน้ำเสร็จมือเราต้องล้างมือให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ดูมาใต้ตาครับ ทั่วหน้า นะครับ โอเคครับ นี่ครับสำหรับการลง ครีมซองในเซเว่นนะครับ มีอยู่ 3 ตัวนะครับที่ผมใช้ มีตัวนี่ครับ วิซีเซรั่มครับ แล้วก็วิซี เซรั่มซองคู่เหมือนกันครับ สองตัวนี้ครับ 49 บาทเองครับ ถูกมาก แล้วก็หลังจากลงสองตัวนี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็คือแล้วก็ลงตัวนี้ต่อครับมอยเจอไรเซอร์นะครับ ก็ต่อจากนี้ครับคือรอให้หน้ามันแห้ง แล้วก็ให้เซ็ตตัวนะครับ ให้หมดเสร็จหมดทุกอย่าง ก็คือสามารถไปนอนได้เลยครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคิวครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย